พูดเรื่องจริงนะมันปวดจริงๆนะปวดโอ้โหทรมานระกำพลิกคว่ำพลิกหายอยู่นั่นแหละใต้เขานี่มันจี๊ดลงไป แต่สะโพกเวลามันร้าวนี่นะ คือ <coughs> ร้าวจากนี่ลงไปดูฝ่าเท้าเลย แม่ชื่อแม่บัวหลันสนับบุญ
อายุ
อายุ77 ปี อาการก่อนหน้านี้ปวดขาที่แรกปวดขาข้างซ้ายใต้เข่า ไปจนถึงฝ่าเท้า แต่พอต่อมาเนี่ยมันปวดตั้งแต่สะโพกข้างขวาเนี่ย ไปตลอดฝ่าเท้ามันเป็น อย่างเงี้ย
เป็นมานานแค่ไหนคะแม่
โอ้ยเป็นมา2 ปีกว่าแล้ว แต่ปีนี้เป็นมาก ค่ะไป ก็พอดีมาเปิด โทรศัพท์เห็น เขาให้เบอร์โทรมาใช่ไหม ก็โทรไปก็ไปเจอไอ้หนูนั่นแหละ
หลังจากที่ทานไปแล้วมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
จริง พอกินใหม่ๆนี่นะ มัน รู้สึกมันปวดนะ มันปวดตอนกลางคืนนี่ปวดมาก แต่พอประมาณอาทิตย์กว่า ไปหา10 วัน มันเบาอ่ะสังเกตตัวเองใช่ไหม ตื่นเช้าตี 5เนี่ยพอเราลุก มันรู้สึกว่าเบาหวิวหวิวเดินได้สบายอ่ะ
คุณแม่ทานมากี่อาทิตย์แล้วคะ
ก็ได้เดือนหนึ่งเลยนะ ครบ7 วันศีลเนี่ย ได้เดือนหนึ่ง
อาการดีขึ้นเรื่อย
ค่ะก็ถึงได้โทรหาว่าอยากได้อยากสั่งมากินอีกสักชุดว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ๆทานแล้วหลับลึกหลับสบายขึ้น
หลับนี่หลับดิ หลับดีหลับไอ้นี่ ก็รู้สึกก็ดีขึ้นอ่ะ มันเบาอ่ะพอเดินอะไรมันเบาเหมือนเรายกอะไรหนักๆก็วางอ่ะ มันเบาลงอ่ะ
ตอนนี้คุณแม่ถ้าเปรียบเทียบคือดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ60-70%นี่แหละนะ
จากการทาน1 เดือน
จ้าจ้าจ้านั่นแล้วก็จะลอง สั่งมาทานอีกสัก ชุดค่ะ
แล้วก็คุณแม่มีอะไรอยากจะบอกคนที่เขาเป็นโรคเนี้ยค่ะหมายถึงว่าให้ลองมากิน
ถ้า ก็อยากจะบอกคนที่เป็นเหมือนฉันนี่นะมันปวดจริงๆทรมาน ถ้าพอกินได้ก็ลองดู มันจะเบาลงเบาลง
ลองมากินอีกชุดหนึ่ง
เนี่ยก็ว่าจะลองเอามากินต่ออีกชุดหนึ่ง รู้สึกมันเบาลงอ่ะมันเดินได้คล่องมันนั่งขัดสมาธิได้พับเพียบได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จะปั่นเช้าเย็นเช้าเย็น ทีละ200 รอบ300 รอบเรากันนับไปด้วยไง
เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างคะแม่นั่งพับเพียบได้ไหมคะ
มันก็ได้นะ นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิได้
อืม
เนี่ยนั่งได้ใช่ไหมแล้วพอ ถ้าเราทำงานมันนี่เราก็ ขัดสมาธิได้ เนี่ย
อืมเยี่ยมเลยนั่งได้สบายแล้ว
ถ้าเมื่อย ไม่ได้
อ่า
เมื่อก่อนนี่จะบุญเลยกว่าจะนี่ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ